สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับอเล็ก บอลสูตร วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสที่ 2 เดือน 6 นะครับ คราวนี้ก็เป็นเวลาทุ่ม 22 นาที วันนี้ผมก็มีแนวทางบอลสูงมานำเสนอให้กับ สมาชิกทุกท่านนะครับ คู่ที่ผมจะนำเสนอค่ำคืนนี้ก็คือคู่เกาหลีใต้ U23 เจอกับมาเล U23 เป็น AFC U23 นะครับ ก็เตะเวลาบ้านเราก็ 2 ทุ่ม ตรงนะครับ ก็มาฟังผมวิเคราะห์คร่าวๆกันเลยนะครับ คู่นี้นะครับ ราคา1คูณ2นะครับ ปรับเกาหลีใต้นะครับจาก 1.13 เพิ่มขึ้นเป็น 1.14 นะครับ แล้วก็ปรับพูเสมอจาก 6.1 เพิ่มขึ้นเป็น 6.4 ประเด็นก็คือราคาพูของทีมเยือนนะครับ ที่ปรับจาก 14 เท่านะครับ ลงเหลือแค่ 11.50 เอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้ มาเล ไม่ได้มาเพื่ออุดนะครับ แต่จะตั้งรับแล้วก็ คอยสวนกลับกับราคาพูแบบนี้นะครับ แล้วก็ สกอร์สูงที่เปิด 2.75 ล่าสุดเนี่ยไหลขึ้นเป็น 3.25 ผมยิ่งมั่นใจได้ว่า มาเลเซียไม่ได้มาเพื่ออุด จะ ตั้งรับแล้วก็คอยสวนกลับนะครับ เกาหลีใต้ระวังไว้ให้ดีนะครับกับมาเลเซียนะครับ ผมจึงมั่นใจได้ว่าคู่นี้นะครับจะยิงกันยับยับแน่นอนนะครับ แล้วก็ผมนะครับจะเอาราคาพู1คูณ2นะครับไปใส่ในตาราง Excel นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ใส่ไว้ที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาฟังผมวิเคราะห์กันเลยนะครับ ส่วนมากนะครับตารางแบบนี้นะครับ ผมจะ เน้นนะครับขออภัยครับ เน้นสกอร์สูงเป็นหลักนะครับกับตารางแบบนี้นะครับ ตารางที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คือจะเป็นตาราง D E แล้วก็ F นะครับ มาฟังผมวิเคราะห์ตาราง E ตาราง D กันเลยนะครับ B หมายความว่าทีมเจ้าบ้านนะครับ ทีมเจ้าบ้านยิงก็ มีตั้งแต่ 7 8 9 นะครับ7 8 9 หมายความว่าทีมเจ้าบ้านเนี่ยจะยิงใส่ ทีมเยือนอย่างน้อย 3 เม็ดนะครับ ส่วน L ก็หมายความว่าทีมเยือนนั้น ก็มีสิทธิ์ยิงเหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็น 2 ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับว่าตารางทั้งหมด 4 5 6 7 8 ช่องเนี่ยมันเป็น 2 ทั้งหมดแล้วก็มี 3 มาแซม ก็หมายความว่าทีมเยือนก็มีสิทธิ์ยิงได้นะครับ ส่วนตาราง E ก็หมายความว่า over แล้วก็ under นะครับ คู่นี้นะครับ over อยู่ที่ 67% นะครับ ก็หมายความว่าตารางเนี้ยให้คู่นี้นะครับสูงเต็มเกมนะครับ และที่สำคัญนะครับตาราง F นะครับตาราง F เรามาดูฝั่งขวานะครับคือ FT ขีด B แล้วก็ FT ขีด L นะครับ หมายความว่าทีมเจ้าบ้านกับทีมเยือนนะครับยกตัวอย่างนะครับ ตารางแรกก็คือ 3 ลูกนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็คือ FT ขีด L ก็หมายความว่าทีมเยือนนะครับยิงก็จะมีทั้ง 3 0 3 1 4 0 3 2 นะครับ ก็หมายความว่าโปรแกรมจับคู่นี้ได้ประมาณ 3 เม็ดขึ้นไปนะครับ ก็บวกกับที่ผมวิเคราะห์ไว้ข้างต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะครับ ผมฟันธงได้เลยนะครับว่ายิงกันยับยับแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ